เทิดไท้พระมหาราชินี คู่บุญพระบารมีมหากษัตริย์ ราชกิจกรณีจริยาวัตร ล้วนบำบัดทุกภัยราษฎร์ร่มเย็น ก่อเกิดงานสานฝันสร้างอาชีพเปรียบประทีปส่องนำพาให้ลูกเห็น ลูกซาบซึ้งถึงใจแล้วที่แม่เป็น ขอบำเพ็ญความดีตอบแทนคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภาสรแต้รัตนชัย นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะ